ขอบคุณบริษัทนวนครนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีมอบไอศครีมให้ศูนย์ศึกษาพิเศษเขตการศึกษาที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาหน่วยบริการอำเภอสูงเนินครับ ผู้ใหญ่ใจดี น้องๆนะครับ ก็จะพิเศษกว่าทุกที่นะครับ คุณครูเสียสละมากเลย ดูแลคนต่อคนครับ ขอบคุณนวนครมากเลยครับ นวนครดีดีๆครับผม
ไปพี่วาคนแรก
ศูนย์ศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด นะครับ จังหวัดนครราชสีมาหน่วยบริการสูงเนินนะครับ วันนี้นวนครมีไอศครีมมาให้น้องๆด้วยนะครับ ไอศครีมผู้ใหญ่ใจดีนวนครนะครับ ศูนย์ศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ
หน่วยบริการ
วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีมีไอศครีมรสช็อกโกแลตอร่อยๆมาให้ด้วย
ขอบคุณครับ
แป๊บหนึ่งนะลูกนะ แป๊บหนึ่งนะลูก
ใช่ครับไปกลับครับแต่ถ้าศูนย์ใหญ่จะกินนอน
ไปวิ่งไปล้างแล้วค่อยมา
ศูนย์พิเศษ
ล้างอยู่ข้างหลังครัวน่ะ
นะครับ หน่วยบริการสูงเนินครับสูงเนิน
ไปล้าง วิ่งไปเร็ว
มาเลยครับมา
เบสเบส
อ่า
เบส
ได้ได้อยู่ครับ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
คือมีอีกสามสี่คนน่ะ ไม่สบาย
ผม
เออ
นั่งลงนั่งลงค่ะเดี๋ยวครูเอา
ถ้าใครไม่สบายเราจะให้หยุดเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้จะติดเชื้อเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตักให้น้อยๆก่อนเนาะหมดแล้วค่อยมาเอานะลูกเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมาติดเพื่อนอีกก็เลยว่าเออถ้าใคร
น้องน้องเดินไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หรือจับครูจับให้เลยก็ได้ลูกครูจับให้เลยก็ได้
ไปไปต่อแถว
ขอบคุณครับก่อนก้าวขอบคุณ
คร
ต่อแถว
ครับก่อน ขอบคุณคัรับก้าว
บ
ครับก่อน
ขอบคุณครับ
ครับลูก
อ่า
เดี๋ยวยังไงวันเด็กเดี๋ยวจะเชิญอีกนะครับ เพราะว่าวันเด็กเราก็จะเชิญมาทั้งอำเภอประมาณสามสิบคนมา
ครับ
ครับผม
กิจกรรม
ครับผม
ไปเบสไปเอาไอติมไปเอาไอติมไป
มาแล้วลูกมา
เด็ดโอ้ยของชอบเลยเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณครูนี่ต้องดูแลคนต่อคนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืมหนึ่งต่อหนึ่งเลย
เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่จะเป็นอแล้วก็จะ
คุณครู
ช่วยเหลือตัวเองลำบากอะเนาะ
ครับ
ครูต้องเก่งมากเลยเนี่ย
อดทนสูงมาก
ใจเย็นมากกว่า
ความอดทนต้องสูงนะ
ส่วนมากต้องใจเย็นครับเพราะอ่า
คุณครูก็ได้บุญด้วยนะครับ
ต้องอยู่เขาได้
ได้เงินเดือนด้วยเนาะได้บุญด้วยสองอย่างเลย
เราทำทั้งปีครับ
เอาละให้คุณครูบ้าง
คุณครูเชิญครับ
คุณครูเชิญครับ มารับหน่อยครับ
อ่าคุณครูมารับเลยครับผม ครับผมอ่าคุณครูสามารถรัตนัญญานะครับหัวหน้าหน่วยบริการเขตสี่นะครับซึ่งรับผิดชอบอ่าหน่วยบริการทั้งห้าหน่วยบริการสาธุสูงเนินปากช่องนะครับก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากนวนครนะครับซึ่งให้ความอนุเคราะห์นะครับไอศครีมมาให้น้องๆนะครับของหน่วยบริการสูงเนินของเรานะครับโอกาสหน้านะครับถ้าอ่ามีอ่าการวันเกิดนะครับหรือว่ามีงานต่างๆนะก็ทางศูนย์บริการของเราก็เรียนเชิญนะครับมาทำบุญกับเด็กพิเศษของเรานะครับขอขอบคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณบริษัทนวนครนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีมอบไอศครีมให้ ศูนย์ศึกษาพิเศษเขตการศึกษาที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาหน่วยบริการอำเภอสูงเนินครับ ผู้ใหญ่ใจดี น้องๆนะครับ ก็จะพิเศษกว่าทุกที่นะครับ คุณครูเสียสละมากเลย ดูแลคนต่อคนครับ ขอบคุณนวนครมากเลยครับ นวนครดีดีๆครับผม